ฟังชัดๆ เหรียญขอบมนแบบนี้ ช่องซุปเปอร์คอยรับซื้อหรือเปล่า นี่ครับ สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ที่เป็นทางเลือกของทุกท่านอย่างแท้จริงนะครับ คลิปนี้นะครับมี FC ได้สอบถามเข้ามาว่านะครับ ได้รับซื้อเหรียญแปลกหรือเปล่านะครับ แปลกก็คือนะครับ FC ไปเจอเหรียญมานะครับ ก็คือในรูปนะครับ ขึ้นภาพนิ่งให้ดูเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ FC ก็เลยสอบถามว่านะครับเหรียญแปลกนะครับ มีราคาหรือเปล่าเล่นหากันไหมในลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียน FC ก่อนนะครับว่าแนวทางการเล่นนะครับเหรียญในลักษณะที่เป็นขอบมนเนี่ยนะครับ ต้องบอก FC ก่อนว่าปกติเนี่ยนะครับเหรียญที่ทำออกมานะครับ จะเป็นเหรียญ10นะครับ จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ หรือเหรียญวาระ ก็จะต้องมีขอบเฟืองแบบนี้ถูกต้องไหมครับ นี่ครับก็คือขอบนะครับธรรมดาปกตินะครับทั่วไปนะครับ นี่คือนะครับเหรียญ10 บาทนะครับผมแต่นะครับ FC ต้องนะครับมา สังเกตแล้วก็มาดูว่านะครับขอบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเหรียญนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราจับขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ขอบของเหรียญนี้นะครับ ไม่มีขอบเฟืองเลยนะครับ ขอบเฟืองนะครับ ทั้งเหรียญนะครับ ขอบทั้งเหรียญเนี่ยนะครับ จะไม่มีเลยนะครับ ก็ต้องมาดูว่านะครับสาเหตุนะครับของเหรียญนี้นะครับ เกิดจากอะไรนะครับ ถ้าเป็นนะครับเหรียญที่เกิดขึ้นนะครับ เหรียญที่มีตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ และพบเจอขอบแบบนี้เลยนะครับ นี่คือนะครับนักสะสมเขานิยมและเขาเล่นหากัน มีราคาครับแบบนี้ แต่ถ้านะครับมาเจอเหรียญที่ผ่านการใช้งานมานะครับ แบบนี้ครับและก็ขอบมนแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเชื่อว่านะครับ จะไปโดนวัตถุหรือโลหะอะไรก็ตามนะครับ กระทำมาหรือกระทบกับเหรียญนะครับทำให้ขอบเหรียญเนี่ยนะครับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ เหรียญนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเกิดจากนะครับ เหรียญไปตกอยู่ในโลหะอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเมื่อตกอยู่ในโลหะนั้นแล้วนะครับทำให้ขอบเหรียญตรงนี้หายไปนะครับ และสิ่งที่เป็นไปได้ที่สุดนะครับ และผมเจอมาบ่อยก็คือเหรียญไปตกอยู่ในเครื่องซักผ้านะครับ ผมเป็นไปได้ว่าเหรียญของเราเวลาเรานะครับ จับจ่ายซื้อของมานะครับ เราก็นิยมนะครับ เอาเหรียญไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับ กระเป๋าเสื้อผ้าหรือว่าอะไรก็ตาม เวลาเราซักนะครับ เราก็ลืมที่จะเอาเหรียญหรือแบงค์นะครับ ออกจากเสื้อผ้าของเราทำให้เหรียญนะครับ ที่เกิดกระบวนการทำงานในเครื่องซักผ้านี่นะครับ หลุดไปนะครับอยู่ในช่องนะครับที่มีการนะครับทำงานของเครื่องซักผ้า จึงทำให้เกิดการเสียดสีนะครับผมเสียดสีขอบโลหะตรงนี้ครับผมนี่นะครับเนี่ยนะครับทำให้ขอบมีลักษณะดังกล่าวนะครับผมนี่แหละครับนี่คือรูปแบบของเหรียญแปลกนะครับผมอีกประเภทหนึ่งแต่ไม่มีราคาในหมู่นักสะสมนั่นเองนะครับใครมีเหรียญขอบมนแบบนี้นะครับยืนยันว่าช่อง Super Coin Channel นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ FC ได้สอบถามมานะครับคลิปนี้หวังว่า FC ที่เข้ามารับชมรับฟังจะเข้าใจหากไม่เข้าใจตรงจุดไหนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลา FC ท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ